สามสิบสอง ตัวก็จะอยู่กระจายอยู่ตามโรงงาน ก็จะมีกล้องที่เป็นแบบเลนส์ fix Speed Dome ในลูกค้าเลือกติดอยู่ที่โรงงานที่มีลายผลิตนะครับลูกค้าต้องการดูคนในการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักร ด้วยความที่โรงงานนี้มีทั้งหมด สาม โรงงานยาวอยู่ประมาณ สี่ร้อย เมตรนะเดี๋ยวลองลองไปดูแนวเดินท่อของทางบริษัทกันครับ เรียกว่าจุด node นะครับ อยู่ตามทุกๆโรงงานโรงหนึ่งโรงสองโรงสามเอาไว้ใกล้ๆจุดกล้องที่มีเยอะๆเนี่ยเพื่อย่นระยะสาย โรงงานนี้ติดตั้งกล้องทั้งหมด สามสิบสอง ตัวนะครับ มีกล้องหลากหลายประเภทมากเลย เพราะว่าสถานที่ค่อนข้างกว้าง ก็จะมีกล้องที่เป็นแบบเลนส์ fix ก็คือไม่สามารถปรับระยะซูมเข้าซูมออกได้ กล้องบางตัวด้วยความที่พื้นที่มันกว้าง ลูกค้าต้องการมองมุมมองที่ชัดเจน อย่างเช่น ประตูในการขนของขึ้นลงท้ายรถ เราก็จะเลือกใช้กล้องที่เป็นเลนส์ที่สามารถซูมได้นะครับ สามารถดึงระยะภาพเข้ามาได้ทำให้เกิดความชัดเจน แล้วก็จะมีกล้องอีกชิ้นหนึ่งก็คือเป็น Speed Dome Speed Dome เนี่ยลูกค้าเลือกติดอยู่ที่โรงงานที่มีลายผลิตนะครับ ลูกค้าต้องการดูคนในการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักร ตัว Speed Dome เนี่ยจะสามารถหันซ้ายหันขวาบังคับขึ้นลงได้แล้วก็ซูมได้ คนทำงานกับเครื่องจักรเผื่อเกิดอุบัติเหตุอะไรก็จะได้ตามสืบได้ ทางบริษัทจะเข้ามา consult กับลูกค้าแล้วก็แนะนำลูกค้าว่าไหนลูกค้าต้องการยังไง แล้วเราก็จะเลือกผลิตภัณฑ์ให้ตรงกับความต้องการของลูกค้า ด้วยความที่โรงงานนี้มีทั้งหมด สาม โรงงานยาวอยู่ประมาณ สี่ร้อย เมตรนะครับ การเชื่อมสายสัญญาณของแต่ละโรงงานเนี่ยไปที่ออฟฟิศหลักเนี่ยเราจะใช้เป็นสายไฟเบอร์ ทางบริษัทแนะนำลูกค้าว่าให้ใช้สายไฟเบอร์เนี่ยเป็น สิบสอง core แบ่งเป็นโรงละ สี่ core เพราะว่าเรามองถึงอนาคตว่าเผื่อลูกค้าต้องการทำระบบ network เอามาใช้กับเทคโนโลยีของพวกเครื่องจักร เราสามารถนำ core ของไฟเบอร์ที่เหลือเนี่ยมาใช้งานได้เลย แต่ถ้าลูกค้าไม่ได้มีการอัปเกรดไปใช้เทคโนโลยีพวกเครื่องจักรที่ใช้เกี่ยวกับพวก network เนี่ยเราก็ยังมี spare สำหรับกล้องเผื่ออนาคตการใช้งานของสาย สี่ core เนี่ยเรามาใช้งานกล้อง สอง core มันเกิดความเสียหาย เราก็ยังมี spare ให้กับลูกค้าโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องมาลากสายใหม่ เพราะว่าค่าใช้จ่ายสำหรับลากสายใหม่กับพื้นที่ขนาดสูงเนี่ยค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะสูง ก็เลยแนะนำลูกค้าว่าให้ลูกค้าเนี่ยเดินสายไฟเบอร์เนี่ยเป็น สี่ core นำมาใช้กับ ซี ซี ที วี สอง core แล้วก็ spare เก็บไว้ สอง core ลูกค้ามีทั้งหมด สาม โรงงานครับ สามสิบสอง ตัวก็จะอยู่กระจายอยู่ตามโรงงาน หนึ่งถึงสาม นะครับ แต่ละโรงงานก็จะเป็นโกดังเก็บของเป็นจุดจ่ายของแล้วก็เป็นลายผลิต แล้วแต่ เดี๋ยวลองลองไปดูแนวเดินท่อของทางบริษัทกันครับ ที่โรงงานนี้เราก็จะมีตู้อย่างนี้เรียกว่าจุด node นะครับ อยู่ตามทุกๆโรงงานโรงหนึ่งโรงสองโรงสามมีไว้เพื่ออะไรมีไว้เพื่อประหยัดสาย การที่เราจะเดินสายกล้องทุกๆตัวเนี่ยไปที่ศูนย์กลางเนี่ยระยะสายจะค่อนข้างยาวและเปลืองค่าสายมาก การที่เราตั้งตู้เนี่ยเอาไว้ใกล้ๆจุดกล้องที่มีเยอะๆเนี่ยเพื่อย่นระยะสาย แล้วเราก็เดินสาย uplink เส้นเดียวไปที่ส่วนกลาง ซึ่งที่เนี่ยคือเราแนะนำลูกค้าว่าให้ใช้สายไฟเบอร์ เป็นสาย uplink จากโรงที่ หนึ่งโรงที่ สองโรงที่สามเนี่ยวิ่งไปที่ส่วนกลางเลย